เขียน เปลี่ยนผิดให้เป็นถูก นักปฏิบัติคือเปลี่ยน เปลี่ยนผิดให้เป็นถูก เปลี่ยนหลงให้เป็นไม่หลง เวลาใดมันหลง เปลี่ยนทันที มันจะมีค่า คำสอนของหลวงพ่อคำเขียน จากคำสอนของหลวงพ่อคำเขียนนี้ นักปฏิบัติธรรมะ สำคัญสิ่งที่สำคัญคือการเปลี่ยน เปลี่ยนจากสิ่งที่ผิดให้เป็นสิ่งที่ถูก เปลี่ยนจากความหลงให้เป็นความรู้ หรือเรียกว่าความไม่หลงนั่นเอง แล้วเวลาที่จะเปลี่ยนคือเปลี่ยนทันที เพราะเหตุที่เกิดขึ้นเกิดทันที เราเปลี่ยนทันที แต่เวลาปฏิบัติจริง ถ้าทำได้ทันทีจะดีที่สุด แต่ถ้าหลงไปเมื่อไหร่ รู้ตัวเมื่อไหร่ เห็นเมื่อไหร่ ก็เปลี่ยนเมื่อนั้น สาธุ สาธุ